สาวสุดจะทน บุกพังบ้านฝ่ายชาย หลังเคยเรียกสินสอด 150,000 บาท แต่ว่าที่สามีมีแค่ 50,000
สิมาทำลายข้าวของของคนอื่นจั่งซี้บ่ได้เด้อนี่เด้อ
มันสิบ่ได้จังได๋เนาะนาง
เบิ่งตู้เย็นเขามันก็อันนี้เบิ่งดูนี่
ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกแชร์ออกมาสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ สาวโมโหเรียกสินสอด 1.5 แสน ไม่ได้ บ้านพังว่าที่ผัวเละ โดยเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่ง ตำบลป่าแฝก อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ บ้านของนายวสันต์อายุ 23 ปี โดยพบกับนางบุญมีอายุ 73 ปี ย่าของนายวสันต์ จากในคลิปก็จะเห็นร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในบริเวณใต้ถุนบ้านและบริเวณในบ้าน โดยทางนายวสันต์เล่าว่าได้มีการไปตกลงค่าสินสอดกับครอบครัวทางนางสาววนิดาอายุ 22 ปีแฟนสาวที่บ้านฝ่ายหญิง จากนั้นเมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกานางสาววนิดาได้กลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุในลักษณะมึนเมาและทุบทำลายข้าวของและทรัพย์สินภายในบ้านฝ่ายหญิงลงไม้ลงมือกับตน แต่ตนไม่ได้ตอบโต้อะไร ตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นก็ไม่ได้ติดต่อหรือมาขอโทษเลย จริงๆ เรื่องนี้ไม่อยากให้เป็นข่าว อยากให้แฟนมาชดใช้ค่าเสียหายและขอโทษเท่านั้นก็พอ เรื่องแต่งงานยังตอบไม่ได้ เพราะถือเงินไปแล้วฝ่ายหญิงไม่เอา คงจะได้จบกันไปกันไม่ได้ เพราะฝ่ายหญิงเรียกสินสอด 150,000 บาท แต่ตนมีแค่ 50,000 แม้ใจจะยังรักฝ่ายหญิงอยู่ก็ตาม นางสาวนงรักพี่สะใภ้ฝ่ายชายกล่าวว่า วันนั้นมีเงิน 50,000 บาทเพื่อไปสู่ขอ แต่จะพาฝ่ายหญิงมาอยู่บ้านหลังเกิดเหตุด้วย ที่ผ่านมาฝ่ายหญิงก็พูดจากับฝ่ายชายว่าขอ 100,000 บาท ถ้าไม่ได้จะเอาลูกออก เพราะฝ่ายหญิงอ้างว่าตั้งครรภ์เกือบเดือนแล้วเป็นต้น